จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ หน้าหนึ่งลูกหนังข่าวแรกวันนี้มาเริ่มกันที่ข่าวนี้ครับเบอร์บาตอฟแนะแมนยูเซ็นอีกหนึ่งแข้งอังกฤษ ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตดาวยิง manchesterunited สกิดต้นสังกัดเก่าควรรีบยื่นข้อเสนอซื้อคาวินฟิลิปมิดฟิลด์ฟอร์มกระฉูดจากลีดยูไนเต็ดเพราะนักเตะรายนี้จะทำให้แดนกลางผีแดงแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลังนักเตะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ฟิลิปเป็นหนึ่งในแข้งทัพสิงโตคำรามที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับช่วยให้ทีมทะลุเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเป็นสมัยแรก และยังเป็นการลุ้นแชมป์หนแรกระดับชาติในรอบ ห้าสิบห้า ปีนับตั้งแต่ที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ด้วยผลงานที่สุดยอดทำให้เบอร์บาตอฟต้องรีบสะกิดปีศาจแดงต้นสังกัดเก่าซึ่งเพิ่งจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเจดอนซานโชมาเสริมทัพว่าควรจะใช้โอกาสนี้คว้าตัวกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้เพราะจะทำให้แผงมิดฟิลด์เรดเดวิลแกร่งเป็นทวีคูณ คาวินฟิลิปโดดเด่นอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมรอบรองที่ชนะเดนมาร์กไป สองประตูต่อหนึ่ง เขาเป็นหนึ่งในนักเตะประจำทัวร์นาเมนต์ที่เล่นดีและในเร็วๆนี้ผมคาดว่าเขาคงจะย้ายออกจากลีดเพื่อออกไปเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่คงมีข้อเสนอมากมายยื่นเข้ามาให้เขาพิจารณาหลังจบทัวร์นาเมนต์ เขาเล่นได้ราวกับคนมีประสบการณ์สูงคล่องแคล่วรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพาบอลไปและเมื่อไหร่ควรส่งบอลผมอยากเห็นเขาเซ็นสัญญากับ manchesterunited อดีตหัวหอกแมนยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ระบุ ข่าวต่อมาครับโรมาโน่อัปเดตดีลแมนยูล่าวาราน ฟาบิซิโอโรมาโน่นักข่าว tier หนึ่งบอกเองครับว่าจนถึงตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัววารานเลยเพราะกำลังรอคำตอบจากเรอัลมาดริดว่าอยากได้ค่าตัวเท่าไหร่และพวกเขาก็ไม่คิดที่จะใส่ชื่อดอนนี่ฟานเดอเบกเป็นตัวแถมด้วย โดยข่าวระบุว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวราฟาเอลวารานกองหลังจากเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการโดยตอนนี้กำลังรอให้ราชันชุดขาวตอบอยู่ว่าต้องการได้ค่าตัวเท่าไหร่ตามการเปิดเผยของฟาบิซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดัง วารานตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ว่ากันว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ๆบ้างและไม่กี่วันมานี้ยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่มีข่าวกับดาวเตะชาวฝรั่งเศสมากที่สุดโดยที่พวกเขาต้องการทำให้แนวรับมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ภายหลังปัจจุบันมีเพียงแค่แฮร์รี่แม็กไกวร์แค่คนเดียวครับที่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เล่นได้ค่อนข้างคงเส้นคงวา ทั้งนี้โรมาโน่ระบุว่ายูไนเต็ดติดต่อไปหามาดริดโดยตรงเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการขอซื้อตัววารานไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมาโดยเขาเสริมว่าปีศาจแดงไม่ได้คิดที่จะใส่ชื่อดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นตัวแถมสำหรับดีลนี้ตามที่มีข่าวลือออกมาอีกด้วย มาต่อกันที่ข่าวต่อมาครับมูรินโญ่ฟันธงทีมไหนจะคว้าแชมป์ยูโร โชเซ่มูรินโญ่กุนซือคนใหม่ของโรม่าเชื่อว่าทีมชาติอังกฤษจะคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จโดยการเอาชนะทีมชาติอิตาลีในนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสซึ่งมาทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้กับเดอะซันและทอล์กสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีแสดงความเห็นว่า ผมคิดว่าอังกฤษจะคว้าแชมป์การได้รองแชมป์ไม่เพียงพอสำหรับพวกเขา อังกฤษจะได้เล่นในบ้านอย่างที่พวกคุณรู้คุณต้องคว้าแชมป์ให้ได้และหากอังกฤษไม่ได้แชมป์ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสองเท่าอดีตผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดและเชลซีเผย พร้อมกันนี้มูรินโญ่ยังมองว่าฟอร์มการเล่นของอังกฤษที่กลับมาแซงชนะเดนมาร์กไปสองประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศหลังโดนยิงนำไปก่อนแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งในตัวลูกทีมของแกเรธ เซาเกต พวกเขาเข้าใกล้แชมป์มากๆแล้วมันเหลืออีกแค่นัดเดียวเท่านั้นพวกเขาสามารถรับมือกับความกดดันได้ ในตอนที่พวกเขาตามหลังเดนมาร์กศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วมีปฏิกิริยาตอบสนองที่แข็งแกร่งมากๆมูรินโญ่ทิ้งท้าย และมาปิดท้ายหน้าหนึ่งลูกหนังวันนี้กับข่าวนี้ครับสื่อออนไลน์ในแดนน้ำหอมตีข่าวเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปิดฉากพูดคุยกับอองตวนกรีซมันน์ดาวยิงเลือดเฟรนช์จากบาร์เซโลนามาเสริมทัพซัมเมอร์นี้โดยมีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะเจ้าบุญทุ่มต้องการขายนักเตะเพื่อลดค่าใช้จ่ายและนำเงินไปต่อสัญญากับลิโอเนลเมสซี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจอยากได้อองตวนกรีซมันน์กองหน้าชาวฝรั่งเศสจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาเสริมทัพจากการเปิดเผยของฟู้ดเมอร์กาโตเว็บไซต์ดังในฝรั่งเศส บาร์ซ่าจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องลดค่าใช้จ่ายภายในสโมสรเพื่อหวังที่จะมีเงินทุนสำหรับการยื่นข้อเสนอเพื่อให้ลิโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่หลังจากที่สัญญาเดิมของเขาสิ้นสุดแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา จากรายงานของเว็บไซต์ดังในดินแดนน้ำหอมระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่จากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำการพูดคุยกับกรีซมันน์ดาวยิงวัย สามสิบ ปีเกี่ยวกับโอกาสในการย้ายมาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ทั้งนี้แมนซิตี้ต้องการที่จะหากองหน้าคนใหม่มาเสริมแกร่งหลังจากที่พวกเขาปล่อยตัวเซกิโอกุนอาเกโรออกจากสโมสรเนื่องจากหมดสัญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาเล็งกรีซมันน์รวมทั้งแฮร์รี่เคนหัวหอกทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอสเปอร์ และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าหนึ่งลูกหนังประจำวันนี้ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สวัสดีครับ